พี่เจ๊ที่เขาทั้งอไเนยุ้มมีบอกว่าเขาจิเขี้ายบอก ออดลรวบอสี่สิบเปิดโอยู่ลุงแถวบนรถนั่นได้เี่เห็นรถเนรเขา ทลังไปหลินตัดเนี่ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อประดายิมา,มาน้ำมาเด้อแค่ว่ามืออื่นได้ให้เช้าอันวิดีโอลงมื่อนี้ท่านบอกก่อนมานี้ <c oughs> คือขี้ตามทาง,งหลายโลเติบได้กันเก็บมงหินอีกไปนี bỏ vào đây mà nó phai song bon cái sao phan để bỏ chỉ ôi trời ม่นบนจอดโรกจักเนาะสถานที่ท่องเที่ยวาตาัดเนี่ยอเเอเห็เนาะทางลัดตัดเนี่ย โอ้เสียงนกกระลายของฝ่าของฝ่าพอ,อดีมาสำรวจแล้วไฟเลยเพิ่นว่าสิเห็ดเคื่อน ยูเทิงตดัดเนื้อเนะกำลังกำลังกำลังมันสำรวจนำพอดีเลยนอืม จีเฮ็์ชั้นเคลื่อนอยู่นี่แหละหาฟังเบิ้ก่อนน้ำตกตานำตกตาจตักตกไปทางด้นอนอหน้ำเนาะไปายหันบรินเลยนำ้ำคน อันนี้แม่นนำคลองตุ๊บตายอดยอดลำลาย อันนี้เป็นผู้มาเบิงหน,นี่เนาะผู้ออกแบบสำรวจสำรวจแล้วไฟ